สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูแคทก็มีแนวข้อสอบ Pisa นะคะ ของรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะมาให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้กันค่ะ วันนี้ครูแคทก็จะมีทั้งตัวข้อสอบ แล้วก็แนวการตอบคำถามมาให้นักเรียนได้ดูกันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ข้อสอบที่ครูแคทนำมาให้นักเรียนศึกษาในวันนี้นะคะ ก็มีชื่อว่า เมทิลเมอร์คิวรีเองค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านบทความที่เขาให้มากันนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจกันค่ะ บทความนะคะก็มีอยู่ว่า ปรอทที่ใช้เป็นองค์ประกอบในสารปราบศัตรูพืช เมื่อถูกชะล้างลงไปสะสมในน้ำทะเลหรือน้ำจืด แบคทีเรียในน้ำจะเปลี่ยนปรอทเป็นเมทิลเมอร์คิวรี ซึ่งมีสารพิษมากกว่าปรอท ส่งผลให้ปลาที่อาศัยในแหล่งน้ำหายใจ หรือกินสัตว์น้ำที่มีขนาดเล็กเป็นอาหาร มีเมทิลเมอร์คิวรีสะสมในตัวปลา และเมื่อคนกินสัตว์น้ำหรือปลาเหล่านี้เป็นอาหาร สารเมทิลเมอร์คิวรีจะสะสมในร่างกาย จากการตรวจสอบปริมาณสารเมทิลเมอร์คิวรีที่สะสมในตัวปลาชนิดต่างๆในห้องปฏิบัติการ พบว่ามีค่าเฉลี่ยของสารเมทิลเมอร์คิวรีที่สะสมในปลาชนิดต่างๆดังนี้ เขาก็จะให้ข้อมูลนะคะสรุปมาเป็นตารางนะคะ ซึ่งทางด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นชนิดของปลา เขาจะให้ชนิดของปลามาด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เขาจะให้มาด้วยกันทั้งหมด แปด ชนิดนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นค่าเฉลี่ยของสารเมทิลเมอร์คิวรีนะคะ ก็จะมีหน่วยเป็นมิลลิกรัมต่อน้ำหนักปลา หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปลาชนิดแรกกันเลยนะคะ ปลาชนิดแรกที่เขาให้ข้อมูลมานะคะ ก็จะเป็นปลาดุกนะคะ เขาบอกว่าสารเมทิลเมอร์คิวรีนะคะไม่พบเลยนะคะ ต่อมาอันดับที่สองนะคะก็คือปลาคอดนะคะ พบค่าเฉลี่ยของสารเมทิลเมอร์คิวรีนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม มิลลิกรัมต่อน้ำหนักปลา หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ชนิดที่สามนะคะก็คือปลาทะเลตัวแบนนะคะ ก็ไม่พบสารเคมีหรือว่าสารเมทิลเมอร์คิวรีเลยค่ะ ต่อมานะคะอันที่สี่ก็คือปลาฮาลิบัตนะคะ พบค่าเฉลี่ยของสารเมทิลเมอร์คิวรีนะคะ ศูนย์จุดสองสี่ มิลลิกรัมต่อน้ำหนักปลา หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ลำดับที่ห้านะคะก็คือปลาแซลมอนค่ะ อันนี้ไม่พบสารเมทิลเมอร์คิวรีที่สะสมเลยนะคะ ลำดับที่หกค่ะก็คือปลาทูน่านั่นเอง พบสารเมทิลเมอร์คิวรีนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด มิลลิกรัมต่อน้ำหนักปลา หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ปลาปากแหลมนะคะพบ ศูนย์จุดแปดสี่ มิลลิกรัมต่อน้ำหนักปลา หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ปลาฉลามนะคะอันดับสุดท้ายพบ ศูนย์จุดแปดแปด มิลลิกรัมต่อน้ำหนักปลาหนึ่งตัวเลยนะคะ ซึ่งเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกค่ะ บอกว่า จากตารางถ้าการตรวจสอบจากห้องปฏิบัติการนะคะ พบปริมาณเมทิลเมอร์คิวรีนะคะ สะสมในตัวปลานะคะ น้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มิลลิกรัมต่อน้ำหนักปลาหนึ่งกิโลกรัม จะแสดงคำว่าไม่พบนั่นเองค่ะ ก็จะมีปลาดุก ปลาทะเลตัวแบนนะคะ ปลาแซลมอนค่ะ ก็จะมีอยู่สามชนิดที่ไม่พบสารเมทิลเมอร์คิวรีที่สะสมเลยนะคะ และเขาบอกอีกค่ะว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ กำหนดให้ปริมาณของเมทิลเมอร์คิวรีที่สะสมในปลานะคะ ไม่ควรเกิน หนึ่ง มิลลิกรัมต่อน้ำหนักปลา หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ เรามาดูโจทย์กันนะคะว่าโจทย์เขาถามว่าอย่างไรนะคะ โจทย์เขาถามว่า เพราะเหตุใดนะคะปลาฉลามจึงมีสารเมทิลเมอร์คิวรีนะคะ สะสมในปริมาณสูงที่สุดนะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเขาจะมีช่อง ให้นักเรียนตอบนะคะ โดยเป็นการเขียนตอบนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะข้อสอบนะคะของแนวทาง Pisa นะคะ ก็จะมีทั้งการเขียนตอบ การเลือกตอบนะคะ มีข้อสอบหลากหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งที่ครูยกตัวอย่างในวันนี้ก็เป็นการเขียนตอบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเรื่องนี้เนี่ยเราจะตอบคำถามอย่างไรนะคะ ก่อนที่เราจะมาตอบคำถามข้อนี้กันนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหานะคะที่จะต้องใช้ประกอบการตอบคำถามในข้อนี้นะคะ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็เป็นในเรื่องของการสะสมสารพิษในห่วงโซ่อาหารนั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะจะถูกบรรจุอยู่ในตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยจะอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ หรือถ้าใครยังไม่รู้ก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในวันนี้นะคะครูก็เตรียมห่วงโซ่อาหารมาให้นักเรียนนะคะจำนวนหนึ่งห่วงโซ่นั่นเองค่ะ ซึ่งห่วงโซ่อาหารที่ครูเตรียมมาให้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีผู้ผลิตนะคะ แล้วก็มีผู้บริโภคอันดับหนึ่งถึงอันดับที่สี่เลยนะคะ มีสี่อันดับด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งผู้ผลิตนะคะที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นพวก แพลงก์ตอนพืชนะคะ แล้วก็ผู้บริโภคอันดับหนึ่งก็จะเป็นพวกกุ้งนะคะ ผู้บริโภคอันดับสองก็จะเป็นพวกปลาน้อยนะคะ ที่มีการกินกุ้งนะ แล้วก็ผู้บริโภคอันดับที่สามนะคะ ก็จะเป็นพวกปลาที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ เราก็จะกินพวกปลาที่ตัวเล็กกว่านะคะ ที่เป็นปลาที่อยู่ในผู้บริโภคอันดับที่สองนะคะ แล้วก็ผู้บริโภคอันดับสุดท้ายเลย หรือว่าผู้บริโภคอันดับที่สี่เนี่ยก็จะเป็นปลาฉลามค่ะ ซึ่งก็จะกินปลาทุกชนิดเลยนะคะ ที่มีขนาดเล็กกว่านั่นเองนะคะ สิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ค่ะนักเรียน เรามาดูปริมาณสารพิษกันค่ะ ที่มีการสะสมในโซ่อาหารนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ให้เราดูตามลำดับลูกศรก่อนนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าลูกศรเนี่ย มีการชี้ขึ้นไปนะคะ ไปถึงข้างบนนะคะ ไปถึงผู้บริโภคอันดับที่สี่นะคะ นั่นเป็นการบ่งบอกได้ว่าปริมาณสารพิษนะคะ ในผู้ผลิตเนี่ยจะยังมีน้อยอยู่นะคะนักเรียน แต่จะมีการสะสมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามลำดับผู้บริโภคเลยนะคะ ผู้บริโภคอันดับที่สี่หรือผู้บริโภคอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะมีปริมาณมากที่สุดเลยนะคะ แต่จะตรงกันข้ามกับปริมาณพลังงานนะคะนักเรียน ซึ่งผู้ผลิตเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าหัวลูกศรเนี่ยจะอยู่ข้างล่าง แสดงว่าผู้ผลิตเนี่ยค่ะมีปริมาณพลังงานมากที่สุดนะคะ จะแตกต่างจากผู้บริโภคอันดับที่สี่นะคะ ที่เมื่อกี้เนี่ยมีปริมาณสารพิษมากที่สุดใช่ไหมคะ แต่ตรงกันข้ามว่าผู้บริโภคอันดับที่สี่เนี่ยจะมีปริมาณพลังงานน้อยที่สุดนั่นเองนะคะ ในเมื่อเราเรียนรู้ข้อนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามกันนะคะ ซึ่งคำถามในข้อนี้นะคะ เขาถามว่าเพราะเหตุใดปลาฉลามจึงมีสารเมทิลเมอร์คิวรีนะคะ สะสมในปริมาณสูงที่สุดนะคะ ซึ่งข้อมูลนะคะ เราจะต้องเอาข้อมูลตรงนี้ที่เขาให้มามาตอบนะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าในตารางที่เขาให้มาเนี่ยค่ะ ก็ พบว่าปลาฉลามเนี่ยค่ะมีการสะสมปริมาณของสารเมทิลเมอร์คิวรีนะคะ สูงที่สุด ศูนย์จุดแปดแปด นะคะ ซึ่งก็จะตรงนะคะกับห่วงโซ่อาหารนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างให้มานะคะ ว่ามีการสะสมปริมาณสารพิษเนี่ย ลำดับมากที่สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาความรู้ที่เรามีแล้วเนี่ยค่ะไปตอบคำถามกันนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะสามารถตอบคำถามข้อนี้นะคะ ได้ถึงสองแบบด้วยกันเลยนะคะ ตอบแบบใดแบบหนึ่งก็ได้นะคะ นักเรียน เดี๋ยวเรามาดูแบบแรกกันก่อนว่าเราจะตอบว่าอะไรดีนะคะ แบบแรกนะคะ สามารถตอบได้ดังนี้เลยค่ะ ปลาฉลามนะคะ เป็นผู้บริโภคอันดับสุดท้ายของสายใยอาหารนะคะ เมื่อสัตว์น้ำนะคะ มีการบริโภคตามลำดับขั้นของสายใยอาหาร ก็จะทำให้มีการถ่ายทอดสารเมทิลเมอร์คิวรีที่สะสมมากขึ้นตามลำดับค่ะ ผู้บริโภคลำดับสุดท้ายของสายใยอาหาร ก็คือปลาฉลาม ก็จะทำให้เกิดการสะสมของสารเมทิลเมอร์คิวรีนะคะ ในปริมาณมากนั่นเองนะคะ ทีนี้ตอบแบบที่สองนะคะ ตอบแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะนักเรียนเรามาดูกันเลยนะคะ เขาบอกว่าปลาฉลามเนี่ยว่ายน้ำได้เร็วแล้วก็ไม่อยู่นิ่งนะคะ เป็นพฤติกรรมของเขานะคะ จึงต้องการออกซิเจนมาก ทำให้มีอัตราการหายใจที่สูงนะคะ เมื่อปลาฉลามหายใจเข้านะคะ สารเมทิลเมอร์คิวรีนะคะ ที่ละลายอยู่ในน้ำเนี่ยก็จะเข้าสู่ตัวปลาฉลามค่ะ ก็จะทำให้เกิดการสะสมของสารเมทิลเมอร์คิวรีนะคะ ในปริมาณมากนั่นเองค่ะ ซึ่งคำตอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่หนึ่งหรือว่าแบบที่สองนะคะ นักเรียนเป็นคำตอบที่ถูกทั้งคู่นะคะ เราจะตอบแบบใดแบบหนึ่งก็ได้นะคะ นักเรียนได้คะแนนเท่ากันนะคะ ตอบแบบใดแบบหนึ่งก็ได้นะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถย้อนไปดูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ แล้วก็มาจนถึงท้ายคลิปนี้อีกครั้งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีข้อสอบมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ